สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแกะกล่องต้นไม้นะคะ แกะกล่องต้นไม้นะคะ ก็ มาดูกันว่าเป็นต้นอะไรนะคะ แกะกล่องต้นไม้กันนะคะ นะคะ นี่นะคะ อันนี้เพิ่งจะรับมานะคะ แกะกล่อง อยากจะแกะไปดีๆหน่อยนะคะเผื่อ กล่องเราจะได้เอาไว้รีไซเคิลส่งต้นไม้ได้อีกเนาะ นะคะ ช่วงนี้แม่ค้าขายของเนาะก็จะเอฟของเหมือนกันนะคะ ขายของแล้วก็เอฟต้นไม้เหมือนกันนะคะก็เหมือนเราอยากเอามา เพิ่มบางอย่างไหนที่เราไม่มีนะคะก็ มาขยายเหมือนกันนะคะ นี่นะคะจะให้ดู แทมแทมแทม นี่ค่ะนี่ค่ะ ดูสิคะอะไร อันนี้คือต้น เอื้องหมายนาด่างนะคะอันนี้สั่งเอื้องหมายด่างมานะคะ เอื้องหมายนาด่างนะคะ นี่ค่ะสวยงามนะคะ เดี๋ยว จะแกะให้ดูนะคะ เขาแพ็คค่อนข้างดีนะคะก็คือแพ็คอันนี้แพ็คติดมาเพื่อไม่ให้เชือกมันเลื่อนนะคะ ก็ แก้ดีกว่าเสียดายเชือกนะคะ เราก็ค่อนข้างล็อกมาอย่างดีนะคะ สวยงามเหมือนกันนะเนี่ย เอื้องหมายนาด่างนะคะอันนี้เป็นไม้ กำลังยอดฮิตตอนนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เอื้องหมายนาด่างนะคะอันนี้ เขาก็จะมา เป็นต้นเดียวนะคะแต่ว่าเขาจะมีกิ่งพวกนี้ค่ะกิ่งพวกนี้ออกมา เราสามารถที่จะตัดไปขยายได้แล้วก็กิ่งเขามีรากด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ก็เขาจะมีกิ่งที่แบบใบสวยใบด่างก็คือใบแบบ ขาวขาวเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ก็คือ เขาล็อกมาอย่างดีเลยนะคะด้วย นะคะก็เหมือน ที่เราอยากได้ แล้วก็ เขาจะหุ้มมาด้วยถุงพลาสติกนะคะ เพราะว่า มันจะเปียกนะคะ ดินเขาจะชุ่มฉ่ำหน่อยนึง แพ็คมาอย่างนี้นะคะ ก็ เพื่อให้มันแน่นหนานะคะ ไม่เสียหายกันความเสียหายนะคะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ก็จะมีแบบใบ อันนี้นิดนึงนะคะ แต่ถือว่าสมบูรณ์เลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ยากอะเนี่ย ต้องยอมเจาะเลยอะค่ะ คงจะแก้นี่ไม่ได้เพราะเขาแพ็คมาค่อนข้างแน่นหนานะคะ ก็คืออยากได้มาขยายพันธุ์เนาะ มีแล้วแหละ แต่ว่าเราได้มาเป็นกิ่งนะคะ เป็นกิ่งก็ ความชัวร์เราไม่แน่ใจว่าเขาจะชัวร์หรือเปล่านะคะ จะติดหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอดูกันไปนะคะ แต่อันเนี้ยมั่นใจเลยว่าน่าจะติดนะคะ เพราะว่าเขามีหน่อเขาจะ ออกรากแล้วนะคะ เรานะคะ นี่คงต้องตัดนั่นแหละคงจะแก้ไม่ได้ มีดก็ค่อนข้างจะไม่คมนะคะ ไม่ใช่ค่อนข้างคมนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมาแบบ แมวทะเลาะกัน เขาจะมาแบบ เขาจะใส่เป็นแกบนะคะ เป็นแกบเนาะกับเป็นพวกดิน ธรรมดานะคะ เป็นแกบนะคะ นี่นะคะก็แต่ละให้ดูนะคะว่าแต่ละกิ่งสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะคะ ก็สามารถที่จะขยาย ก็คือคงให้น้องเขาพักต้นสักระยะหนึ่งนะคะ ถึงจะ มาขยายน้องเขาเนาะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ต้นก็สมบูรณ์อยู่นะคะ อันนี้สั่งมาจาก Lazada นะคะ สวยงามอยู่นะคะ ยอดนี้สวยมากเลยนะคะ ยอดนี้ค่อนข้างเผือกเนาะขาวเยอะนะคะ อันนี้ได้หลายกิ่งอยู่ ถ้าแยกออกมานะคะ ได้หลายกิ่งอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ก็คือ เอื้องหมายนาด่างเป็นไม้ยอดนิยมนะคะ ไม้พี่จุ๊บชำติดเรียบร้อยดีแล้วจะมารีวิวอีกทีนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ